สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนวันนี้มาพ้อกับผมนิกรทั้งสองน้องนะจ๊ะอีกแล้วครับวันนี้พาพี่พาน้องมากินข้าวแลงครับข้าวแลงก็ห่อหมกนี่ครับหมกหน่อไม้ครับหมกหน่อไม้ใส่ไก่ นี่ก็แม่นนี่ เจ็ดหกเจ็ดหมกแหละส่งเพื่อนๆแถวนี้แหละ สองสามหมกก็เหลือแค่นี้แหละมากินกันเลยครับหิวแล้ว หมกใส่ไก่หน่อไม้ใส่ไก่ก็เลย เอามากินให้เบิ้งนี่แหละเพราะว่าเคยเฮ็ดแล้วเนาะใส่หมูใส่อันนี้เนาะ มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องมากินด้วยกัน หมกหน่อไม้ครับใส่ไก่
ฝากเพิ่นกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้นำ
ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่องน้องนะจ๊ะให้แน่นะครับเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ขอบคุณ
ทั้งเพื่อนเก่าทั้งเพื่อนใหม่ FC เก่า FC ใหม่ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้เลยนะครับเด้อช่องน้องนะจ๊ะเด้อครับ
ขอบคุณหลายๆ
แซ่บขนาด
พอดีหมก
หน่อไม้กิมซุงนะครับ เอามาหมกใส่ผักขะแยงใส่ไก่นำ นี่ผมตีใส่ไข่หน่อยนึง ใส่ไข่นำสูตรผมเอง เบิดหมกพอดี เอาคำหนึ่งนะครับเด้อ เบิด อร่อยเอ้ย คลิปนี้ผมก็ขอจบไปแค่นี้เด้อครับเด้อ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามช่องน้องนะจ๊ะเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ